มังคุดราชินีแห่งผลไม้ กินแล้วเก็บเปลือกไว้นะคะ เราจะเห็นว่าด้านบนนี้นะคะ จะมีลักษณะเป็นเหมือนมงกุฎ อีกอย่างหนึ่งก็คือ มังคุดจะมีรสหวาน กินแล้วชื่นใจ ทุเรียนเป็นราชา มังคุดจึงเป็นราชินีค่ะ กินคู่กันได้นะคะ เพราะว่ามังคุดมีฤทธิ์เย็น ในส่วนเนื้อขาวๆนี้นะคะ จะมีวิตามินมีเกลือแร่ มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ที่เราเรียกว่าสารแทนโซนนะคะ ลดการอักเสบยับยั้งมะเร็งได้ มีกากใยนะ ลดน้ำตาลในเลือดด้วย ปัญหาก็คือเวลาเรากินแล้วเราจะกินเพลิน ปรากฏว่าไปเพิ่มน้ำตาลในเลือด ปริมาณที่เหมาะสมคือ 1 วันไม่เกิน 4 ลูกนะคะ เปลือกนี้แก้ท้องร่วงได้ มีสารแทนนิน ก็คือสารที่มีรสฝาด จะยับยั้งอาการท้องร่วง ตัวเดียวกับในลูกหว้าหรือว่าในใบฝรั่งค่ะ ยับยั้งแบคทีเรีย ให้เอาไปฝนนะคะ แล้วก็ใช้ร่วมกับน้ำปูนใส ทาบริเวณแผลพุพอง ฮ่องกงฟุต เท้าเปื่อย หรือแก้ท้องร่วงก็นำไปบดค่ะ แล้วก็กินกับน้ำร้อน ยับยั้งแบคทีเรีย เราจะเห็นว่าเขาจะเอาสารในเปลือกมังคุดนี่นะคะ ไปสกัดแล้วก็มาผสมเกี่ยวกับพวกยาทาสิว ทาฝ้า ลดรอยด่างดำ แต่ถ้าเป็นผิว ถ้าเป็นสดๆแบบนี้เอาไปทาไม่ได้นะคะ ต้องสกัดเท่านั้น อย่างไรก็แล้วแต่การใช้เปลือกมังคุดควรที่จะระวังในเรื่องของยาฆ่าแมลง